รายงานผลหลังจากการเปลี่ยนชุดฝาหลังให้กับ GarminEdge520 เสร็จเรียบร้อยนะครับ ของเดิม ปุ่มกดซิลิโคนเปื่อยขาดนะครับนี่นะฮะก็ ย้ายอุปกรณ์ทั้งหมดนะครับมาที่ ชุดฝาหลังใหม่นี่นะครับนี่นะฮะสมบูรณ์นะครับ ยางปิดก็มีนะครับ จุดชาร์จเป็นอะไหล่Garmin แท้ 100%ที่ทางร้านร็อคลีไบค์เป็นผู้นำเข้าแล้วก็จัดจำหน่ายนะครับ นี่นะฮะ แสดงผลภาพได้ตามปกติปุ่มเลื่อนลง เลื่อนขึ้นนะครับ ย้อนกลับ ปุ่มตกลงนะครับ ปุ่มสตาร์ทนะครับ ปุ่ม lap ก็ทำงานได้ตามปกติ พร้อมที่จะส่งมอบกลับคืนให้กับลูกค้านะครับ ก็ตรงนี้เราก็ทดสอบก่อนที่จะส่งมอบนะครับ ก็ต้องแจ้งให้ทราบเหมือนเดิมว่า ระบบกันน้ำเมื่อก็จะไม่สามารถจะกันน้ำได้ 100%เหมือนเดิมนะครับ แต่สามารถกันเหงื่อกันน้ำราดตัว ได้ตามปกตินะครับ ในกิจกรรมปั่นนะครับ ตรงนี้ต่อสายชาร์จก็ขึ้นสถานะการชาร์จ ได้ตามปกตินะครับนำไปจับสัญญาณ GPS ตั้งเวลา เป็นปัจจุบัน รายงานให้ลูกค้าทราบเรียบร้อย ขอบคุณมากครับร้านร็อคลีไบค์ เราก็ยินดีให้บริการนะครับ ใช้อะไหล่Garmin แท้ 100%ครับ ขอบคุณมากครับ